ค่ะวันนี้นะคะบ้านสวนดวงดาวฟาร์มก็พาไปดูกิจกรรมการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองด้วยระบบน้ำใสนะคะ การเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองด้วยระบบน้ำใสเราจะเลี้ยงในบ่อซีเมนต์ นะคะ ก็ ข้อดีของการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองในบ่อซีเมนต์เนี่ยมันค่อนข้างจะจัดการง่ายนะคะระบบน้ำเนี่ย มันจะไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของน้ำเสียเท่าไหร่นะคะเนื่องจากว่าปริมาณอาหารที่เราให้เนี่ย เราจะให้พอเหมาะกับจำนวนหอยแต่ว่าเราก็ต้องมีการถ่ายน้ำทุกๆสองอาทิตย์นะคะ เพราะว่าป้องกันน้ำเสีย ด้วยนะคะแต่ว่ามันก็จัดการง่ายในเรื่องของการควบคุมดูแลการสังเกตการในเรื่องของพฤติกรรมของหอยนะคะวันนี้นะคะก็พามาดูกิจกรรมการเตรียมบ่ออนุบาลสำหรับหอย เชอรี่สีทองนี่เป็นไข่ของหอยเชอรี่สีทองที่เก็บมานะคะ ก็ ลูกหอยนะคะหอยเชอรี่สีทองก็ไม่โตนะก็ประมาณสักสองเดือนสองเดือนกว่าๆย่างสามเดือนนะคะก็พวกเธอไข่นะคะไข่แล้วก็เราก็จะมีการเก็บ มาไว้ในบ่อลักษณะการเตรียมนะคะน้ำที่สังเกตดูน้ำเนี่ยจะเป็นระบบน้ำใสไม่มีดินนะคะเพราะว่าถ้าใส่ดินเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นแหล่งสะสมของเชื้อเชื้อโรคนะคะเพราะว่าอีกอย่างมันก็จะเป็นการจัดการได้ยากด้วยนะคะก็เลยมีการเลี้ยงด้วยระบบน้ำใสขึ้นมา แล้วก็มีการนำ กระถางวางไว้ตรงตรงบ่อนะคะแล้วก็มีตะแกรงอย่างนี้นะคะวางไว้ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์นะคะลูกหอยก็จะเกิดมาช่วงเราก็จะสังเกตว่าลักษณะของสีหอยเชอรี่จะจะมีการเปลี่ยนสีนะคะจากสีออกส้มๆชมพูหน่อยนะคะก็จะเป็นออกสีขาวๆนะคะแล้วก็ลูกหอยก็จะตกลงไปข้างล่างนะคะขั้นตอนก่อนต่อขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะมีการนำพวกอาหารให้เขาอย่างเช่นใบคะน้าเม็กซิโกผักบางตัวนะคะหรือว่าจอกแหนนะคะก็ เอามาวางไว้ในบ่อเพื่อให้เขาได้เกาะนะคะแล้วก็จะเริ่มหากินนะคะตรงนี้ ก็แนะนำว่าการเลี้ยงกิจกรรมการเลี้ยงสัตว์ประเภทหอยเนี่ยบางท่านเนี่ยเรียนรู้ อยากเรียนรู้นะคะทางเราก็ ทำคลิปขึ้นมาเพื่อให้ท่านได้ศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนกันนะคะ บ่อตัวนี้เป็นการจัดเตรียมบ่อเอาไว้นะคะก็จะเป็นหอยที่เราเพาะเอาไว้นะคะ ก็แรกๆก็ดวงดาวฟาร์มก็ไม่ไม่มีเยอะหรอกค่ะแต่ว่าอาศัยการเรียนรู้ศึกษาเรียนรู้ไปนะคะเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนให้กับที่ทุกท่านที่สนใจนะคะบางท่าน มีบ่อข้างบ้านนะคะมีบ่อปลาท่านสามารถนำหอยประเภทนี้ไปเลี้ยง ดูเล่นนะคะเพราะว่าลักษณะของสีหอยเชอรี่เนี่ยจะแตกต่างจาก เชอรี่ธรรมดานะคะเขาจะสีออกเหลืองอลามนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นสีที่สวยงามมากนะคะตรงนี้นะคะ อ่า เนี่ยค่ะ สีเหลืองอลามสวยงามมากนะคะภาพอาจจะไม่ชัด เนี่ยค่ะ ก็ อันนี้ผักเคลนะคะพอดีผักที่มันแก่แล้วเราก็เอามาให้เขากินนะคะสังเกตดูว่าเขาจะเกาะกินเดี๋ยวตอนบ่ายก็หมดแล้วนะคะแป๊บเดียวเป็นหอยที่เลี้ยงง่ายนะคะตายยากไอ้ประเภทนี้แล้วก็มีการขยายพันธุ์ได้เร็วมากนะคะ เนี่ยค่ะ ก็สำหรับท่านที่สนใจนะคะ เรามีจำหน่ายนะคะสำหรับอ่า หอยเชอรี่สีทองนะคะรุ่นอ่าที่จะพร้อมไข่นะคะอันนี้ก็จะพร้อมไข่แล้วนะคะน่าจะเป็นตัวเนี่ยเนี่ยปากเขาจะเต็มเอ่อ ตัวที่จะพร้อมไข่ก็เอ่อบางตัว ขึ้นมาไข่เพิ่งเก็บไข่ไปเมื่อกี้ตรงนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะตัวละ สิบบาทห้าบาท แล้วก็ตัวละหนึ่งบาทนะคะ เราสามารถจัดส่งให้ท่านได้นะคะสั่งกี่ตัวเราก็ส่งนะคะค่าส่งห้าสิบบาทสำหรับท่านที่สนใจนะคะ ทักทายได้นะคะ ดวงดาวฟาร์มอยู่อำเภอโพนแก้วจังหวัดสกลนครเบอร์โทรนะคะศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สี่ หก เก้า เจ็ด หก หกดวงดาวฟาร์มพิกัดอำเภอโพนนาแก้วจังหวัดสกลนครนะคะการเลี้ยงหอยเชอรี่ด้วยระบบน้ำใสนะคะ วันนี้บอกอ่าการมาบอกวิธีการอนุบาลลูกหอย นะคะเทคนิคง่ายๆนะคะก็อาศัยการแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะคะขอบคุณค่ะ